รายการธรรมรสธรรมรัฐเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญมาฟังธรรมให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเถิดเชิญมาหาธรรมสมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัฐนำท่านผู้ชมมาที่วัดสุทัศน์เทพภวรารามกรุงเทพมหานครเพื่อรับชมการเทศนาธรรมจากท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพภวรารามในตอนปากดีปากเสียตอนที่สี่ค่ะขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะอนุปวาโทอนุปคาโตปาติโมกเขจะสังวโร มัตตัญญุตาจะภัตตสมิงปัญจันตะ ปันตัญจะสยนาสนัง อธิจิตเตจะอาโยโคเอตังพุทธานาสาสนานติอีณโอกาสบัดนี้ อาตมภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาเป็นอธิบายขยายความ โอวาโอวาทปาติโมกขถา ของสมเด็จพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งได้ประทานแก่ พระสาวกผู้เป็น อรหันต์เอหิภิกขุอุปสัมปทา คือบวชโดยคำว่าเอหิภิกขุ คำว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาบอกว่าเอหิแปลว่ามา ภิกษุโทจงมาเถิด พระองค์จึงบัญญัติศัพท์ในทางศาสนาพระองค์ว่า ผู้ที่บวช โดยอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์เรียกว่าภิกขุหรือพระภิกษุ ซึ่งท่านผู้ชมทั้งหลายจะได้ได้ยิน นี่เป็นศัพท์นักบวชทางศาสนาซึ่งแตกต่างคำว่าพราหมณ์นิครน ดังนี้เป็นต้นพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ได้มาเฝ้าพระองค์ ด้วยจุดประสงค์ว่า จะเฝ้าพระบรมศาสดา การเฝ้านี้เป็นสันนิบาต ที่เราเป็นอัศจรรย์อัศจรรย์น่ะ คือยังไม่เคยมี ยังไม่เคยมีในศาสนานี้ที่ ที่มากันเยอะเชียวโดยไม่ได้นัดหมาย นัดหมายมากันเยอะไม่สำคัญเท่ากับไม่ได้นัดหมายมากันเยอะ นัดหมายมากันเยอะ อายุไม่เท่ากัน ก็ดูไม่อัศจรรย์ แต่นี้นัดหมายมากันตั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ดังภาพที่ปรากฏต่อท่านทั้งหลาย ถ้าลองคิดดูว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป นั่งรวมนั่ง เขาเรียกหัตถบาทหมายความว่า หมุนไปแล้วรอบตัวเนี่ยศอกจะต้องไม่กระทุ้งกัน พื้นที่เท่าไหร่ท่านผู้ชมลองคำนวณดูนะ ลองเอาศอกมาเนี่ยเอาศอกมากลางอย่างเงี้ยนะท่านแค่เนี้ย เอาแค่ประนมมือแล้วกันศอกมาเอาศอกต่อศอกอ้าวเขาเรียกหัตถปาสะ แล้วลองหมุนรอบตัวสิ เป็นเส้นวงกลม พื้นที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นี่คืออัศจรรย์ ก็อัศจรรย์ต่อมาก็คือว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไม่มีเครื่องขยายเสียงเนี่ย จะพูดกันยังไงท่าน จะคุยกันอย่างไรจึงได้ยินหนึ่งพระที่มาต้องเงียบ สอง ผู้พูดต้องเสียงดังเมื่ออาตมาพูดอย่างนี้ ในพระวิหารพระสุทัศน์นั่งได้ประมาณสัก ถ้านั่งชิดๆกันนะท่านนะฮะเอาเบียดเบียดเข่าเบียดกันก็ประมาณสักสี่ร้อยห้าสิบคนในโบสถ์ก็ได้สักสี่ร้อย ในพระอุโบสถตอนนี้นะฮะ ถ้ามันเป็นเส้นตรงอย่างนี้ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรานั่ง แล้วสูงกว่าคนหน่อยหนึ่งได้ยินท่าน ไม่ต้องใช้เครื่องขยายเสียงนะถ้าเงียบหมดได้ยิน แต่ถ้าคุยกันตั้งสี่สิบห้าสิบคนเนี่ย เสียงมันจะฆ่าเสียงมันจะทำร้ายกัน แต่ว่าพระพุทธเจ้ามีความอัศจรรย์เป็นเลิศกว่าคนอื่นเป็นเลิศกว่ามนุษย์เป็นเลิศกว่ามนุษย์อื่นๆหนึ่ง ใครนั่งอยู่ตรงไหนจะเห็นพระพุทธเจ้าองค์เท่ากันหมด ท่านผู้ชมลงไปดูจิตรกรรมฝาผนังที่วัดสุทัศน์ วัดพระเชตุพน เอาวัดใหญ่ๆท่านมองพระพุทธเจ้าองค์ที่ใกล้ตาท่านที่สุดกับมององค์สูงที่สุดเนี่ยองค์จะเท่ากัน นั่นเป็นศิลปะของการเขียนตาม อัศจรรย์ของพระพุทธเจ้าแต่พอไปวัดความยาวแล้วไม่เท่ากันท่าน แต่สูงท่าน แต่เทวดาองค์นั้นกับเทวดาองค์ใกล้ตาเราเนี่ยจะวาดเท่ากันสอง พุทธเจ้ามีความอัศจรรย์คือ ผู้ที่นั่งอยู่ข้างหน้ากับข้างหลัง เสียงจะได้ยินเท่ากัน ไม่ใช่ว่าข้างหน้าได้ยินเสียง เอ่อดังกว่าข้างหลังได้ยินเสียงค่อยกว่าไม่มี ทรงเปล่ง พระวาจาทรงแสดงพระธรรมเทศนาแล้ว เสียงจะเท่ากัน นี่เป็นความอัศจรรย์ ในคราวครั้งพระองค์จึงแสดงโอวาทปฏิโมกข์ ในโอวาทปฏิโมกข์นั้นเป็นการสอนการปฏิบัติของพระภิกษุว่ามากันแล้วเนี่ย บางรูปไม่รู้จักกันเลยนะท่านนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนี่ มาจากไหน ชื่ออะไร ท่านจะจำแม่น แล้วก็บางบางรูปเป็นพระอรหันต์ชื่อดัง เป็นพระอรหันต์ที่มีชาติตระกูลคนก็รู้จัก พอมาเจอองค์จริงโอ้ได้ยินเคยได้ยิน พระอรหันต์หน่วยความจำท่านแม่นเพราะอะไรเรื่องไม่ดีท่านก็จำได้ แต่มันไม่มาทำลายเรื่องที่ดีๆไง มันไม่กินอะไรฮะมันไม่กินข้อมูลที่ดีในสมอง สองมีการพักผ่อนทางจิต สาม แต่ละรูปสมัยนั้นก็มีแหละ อภิญญาสมาบัติ ได้อภิญญาได้สมาบัติกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าจึงจำแม่น การได้พบกันมันอย่างนี้ เป็นอัศจรรย์อย่างนี้ แล้วก็คนเห็นพระมาตั้งเยอะ อัศจรรย์ไหมฮะเขาอัศจรรย์ คราวนี้เจ้าเมืองสิท่าน พระราชา ท่านก็ต้องทำบุญ คราวนี้จะทำบุญอย่างไรมุมไหนล่ะ เพราะพันสองร้อยห้าสิบรูปจะขบฉันกันอย่างไร เอาเฉพาะนี้กันแล้วกันท่านไม่ถึงถึงพระราชาเป็นเจ้าภาพ คนเดียวหรอก ชาวบ้านซึ่งเป็นญาตินะ เขารู้ว่าญาติเขามานี่ กับข้าวเยอะแล้วท่าน แล้วคนก็จ้องต้องใส่อะไรจ้องจะใส่ พระอรหันต์ซึ่งเป็นญาติด้วย เพราะฉะนั้นญาติท่านนั่งอยู่ตรงไหนถ้ามีกำลังใส่ในในเก้ารูปสิบรูปยี่สิบสามสิบรูป ท่านก็ใส่ของท่านไปก็ได้ขบฉันกัน พระอรหันต์ฉันไม่ยาก นี่เป็นเรื่องที่อัศจรรย์ จะนำมาก็น้ำมาอะไรต่ออะไรโอ้โหท่านมาอย่างเนรมิตอาตมาบอกว่า เรามองภาพแค่มาและเจอกันแล้วก็จากกันไปไม่ใช่ โอวาทปาติโมกข์นี่ แสดงหัวข้อวันเดียวนะฮะ แต่จะทรงอธิบายกี่วันเนี่ยเรื่องไม่ได้บอกนะท่านผู้ชม เรื่องไม่ได้บอกหรอกฮะใช้เวลากี่วัน ที่อยู่ด้วยกันเนี่ย เอาว่า เหมาะเหมาะเดือนสามเดือนสี่เดือนห้า พอเดือนห้าก็จะต้องเริ่มแยกย้ายกันไปแล้วเดี๋ยวฝนจะตก แล้วรูปใดไกลรูปใดใกล้ก็ต้องลาก่อน สมมติว่ารูปนี้ไกลกว่าเพื่อนไกลกว่าเพื่อน ก็ต้องล่ำลาซะก่อน ชาวเมืองก็ทำบุญกันชุ่มชื่นใจ แล้วก็จะเกิดพระอรหันต์นี้เท่าไหร่เกิดนักบวชอีกเท่าไหร่ และ คนที่ฟังนั้นเดิมอาจจะไม่ใช่พุทธศาสนิกชนก็ได้ แต่ฟังแล้วเกิดพระอรหันต์ เกิดโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ และ สาธุชนผู้นับถืออีกเท่าไหร่ นี่คืออัศจรรย์ต้องคิดเยอะๆอาตมาคิดแบบอัศจรรย์ คิดเยอะๆไม่ใช่อ่านแล้วก็แพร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  พระองค์จึงทรงแสดง และนี่แหละเป็นต้นแบบ ให้ ไปสั่งสอนกันว่าการจะเผยแพร่พุทธศาสนานั้นอนุปวาโท จะต้องไม่ว่าร้าย <coughs> พระองค์แสดงผลถึงการว่าร้ายเพราะรู้ว่า สินค้าใหม่ที่เกิดขึ้นต่อไป นักขายศาสนามือใหม่ เอาว่าพูดกันแบบชาวบ้านธรรมดา นักขายศาสนาคำสอนมือใหม่ อาจจะ ไม่มีวิจารณญาณวิจารณญาณพอ คำว่าวิจารณญาณก็มันตั้งใคร่ครวญ จึงทรงแสดงเป็นหลักการ และเพื่อจำง่ายก็ผูกเป็นคาถาเอาไว้ ให้ท่องตัวบทซะได้ก่อน แล้วบางรูปท่องได้แล้วก็เห็นนักการขายเขาก็เห็นสิท่าน เห็นแล้วฮะถ้าอุปวาทะว่าร้ายเกิดอะไรขึ้นอาตมาบอกไปแล้ว ถ้าอนุปวาทะไม่ว่าร้ายมันก็ยังคงที่ แต่นักขายไม่ใช่ขายเท่านั้นท่าน คิดต่อไปอีกว่าผลร้ายนะว่าอุปวาทะคืออะไร เกิดจากอะไรอ้าว ย้อนรอยหน่อย หูเบาเข้าใจผิด คิดเอาเองเบ่งทับเขาเข้าข้างคนรักคนโปรด พูดไปด้วยความโกรธกันประโยชน์ตัว โกรธคนอื่นดีกว่าหาทางโค่นล้ม สมน้ำหน้าคู่แข่ง แย่งกันแสดงผลงาน ถูกจ้างวานให้ทำจำใจต้องปฏิบัติ นี่คือคืออะไรคืออุปวาทะคือเหตุเกิดของความหูเบา ซึ่ง ทั้งหมดนี้ท่านผู้ชม ได้ฟังอาตมาแล้วสำรวจดูบ้าง สำรวจดูว่า เรามีโทษวิบัติ นี่เป็นโทษวิบัตินะ วิบัติอะไรผลร้ายของมันคือ ออกนอกบ้านไม่ได้ นั่งนอนไม่เป็นสุข เมีย ผัวลูกลำเค็ญ พ่อแม่เป็นทุกข์ ติดคุกตาราง ทำลายล้างคนดี สามัคคีสะบั้น ฆ่ากัน วันหน้า มันต้องฆ่ากันวันหน้าท่าน นี่คืออะไรฮะนี่คือผลร้าย มรณาแล้วไปสู่นรกสิฮะ ร้ายที่สุดก็คือมรณาแล้วก็ไปสู่นรก ไปสู่มรณาแล้วไปเกิดอบายภูมิ แต่เพียงเท่านี้รู้รู้ชั่วยังไม่พอมันต้องรู้ดี ถ้าประเมินประเมินเอาแล้วจะพูดดีอย่างไรสินค้าเวลาจะพูดดีพูดยังไง เว้นสิ่งที่ไม่ดีเห็นโทษแล้วล่ะ จะสอนให้ฝึกพูดดีอย่างไรทุกวันนี้เราฝึกพูดดีกันไหม สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนั้นแต่ท่าน เมื่อเว้นจากปากเสียแล้วมันก็ต้องเป็นปากดีสิ ปากดีมีกี่ข้อล่ะ ที่ได้ ประมวลเอาไว้ การฝึกปากดีก็คืออะไรฝึกวาจาสุภาษิต พูดผูกมิตรสัมพันธ์ พูดสร้างสรรค์ประโยชน์พูดให้คนหายโกรธกัน พูดดับปัญหาพูดให้กล้าปฏิบัติพูดให้กำจัดความกลัว พูดให้กลัวเสียงหัวเราะพูดให้เพราะพริ้ง พูดให้ทิ้งกิเลสพูดพูด ให้สู่ พูดให้เข้าสู่เขตพระนิพพาน จุดประสงค์ของการมุ่งหมายมันต้อง มันต้องรู้จักว่าปากดีเนี่ยปากยังไง ปากดีเฉยๆถ้าปากดีนัก เฉยๆ ถ้าปากดีนัก ถ้านักพูดก็จะว่าได้ดีถ้าพูดดีนัก นี่แน่ ไอ้อย่างเงี้ยคำว่านี่แน่นะมันจะมีผลตามมา ก็แสดงว่าพูดไม่ดี ฝึกวาจาสุภาษิต ฝึกยังไงท่าน เอาว่าเรียนหนังสือก็แล้วกันเอาแต่มาอธิบายง่ายๆการเรียนภาษา ของแต่ละชาติละชาติ เขาจะสอนนอกจากสอนเขียนสอนอ่านแล้ว เขายังให้ พูดวาจาสุภาษิต คือพูดดีแล้วท่านผู้ชมก็นึกถึงกระบวนภาษา ตั้งแต่เริ่มอนุบาลอ่ะอันนี้ก็ยัง พอ ระดับประถมป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก เขาฝึกวาจาสุภาษิตอย่างไร ไม่ใช่ฝึกเฉพาะตรงนี้นะท่านนะฝึกเขียนด้วย คือกระบวนการทางภาษา พอขึ้นม หนึ่ง ม สอง ม สาม ก็เพิ่มความเข้มข้น พอม สี่ ม ห้า ม หก ก็เพิ่มความเข้มข้นมหาวิทยาลัยก็เพิ่มความเข้มข้น ต่อจากมหาวิทยาลัยแล้วมันก็ต้องฝึกวาจาสุภาษิตกัน เราจึงเห็นกระบวนภาษาวัฒนธรรมวัฒนธรรมภาษาแต่ละชาติ ที่เป็นการฝึกวาจาสุภาษิตไม่เหมือนกัน ถ้าพูดธรรมดาเป็นคำคำ มันก็ดูธรรมดา ต่อมา วาจาสุภาษิตนั้น ก็ถูกฝึกพูด เป็นอะไรท่าน เป็นกลอนก่อน เอาว่าระดับพื้นๆก็ประเทศไทยก็กลอนแปด ฝึกกลอนแปดก่อนเขาเรียกฝึกนอกจากภาษาและกระบวนทางภาษา มันจะมีสัมผัสใช่ไหมเจ้านกน้อยน่ารักร้องทักว่า ไปในมานุเล็กเด็กชายหญิง ทั้งรูปร่างหน้าตาน่ารักจริงข้ายิ่งดูก็ยิ่งจำเริญตา ท่านรู้ไหมว่าที่เราให้เด็กท่องเนี่ย เราให้เด็กฝึกพูดอย่างเงี้ยเขาเรียกฝึกวาจาสุภาษิต และกลอนแปดมันจะติดตัวเด็กมา แต่เขาไม่ได้บอกนะ เขาให้มาสนุก ถ้าคนเราสนุกในการเล่นกับภาษาแล้วเขาจะไม่รู้ตัวบางทีการสอนอะไรอย่าให้รู้ตัว แต่ให้เขารู้ผลที่จะได้รับ ทุกวันนี้ที่มันยากเราเอากฎเกณฑ์ไปตั้ง ต่อมาก็ ฝึกวาจาสุภาษิตกระบวนภาษา อาตมาก็ไม่ทราบท่านผู้ชมบางท่านก็ยังไม่ทราบนะ แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างปราด ประเปรียวหรือปราดเปรียวไม่รู้นะปราดเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขาหน้าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้งค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกะตันอยู่พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ยทำไมมีเจ็ดคำล่ะ ถ้ามันไม่มีแค่เจ็ดคำ คิด วันที่เราท่องวันที่เรานั่นแหละเราต้องการคะแนนแล้วสนุกแล้วมีการแข่งขันประชันกัน อันนี้เอาเฉพาะเรื่องแมวเหมียวเป็นตัวอย่างไอ้เอ๋ยเอ๋ยเนี่ยเยอะนกเอ๋ยนกกิ้งโครง แล้วก็มีเอ๋ยเอ๋ยนะฮะ เอ๋ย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 เนี่ยเยอะ เขาดูเขาเอาพฤติกรรมของสัตว์มาใส่ อันนี้มีเจ็ดคำ ต่อมาก็ เห็นกวางย่างเยื้องชำเลืองเดิน เจตนา เหมือนอย่างนางเชิญ สี่พระแสงพระแสงซ้ำอางข้างเคียงเท่าไหร่แล้วท่าน เจ็ดสี่หกเท่าไหร่เจ้าหน้าที่ เขาสูงฝูงหงลงเรียงเริงร้องซ้องเสียงสำเนียงหน้าฝั่งวังเวงกลางไพรไก่คั้นบรรเลงฟังเสียงเพียงเพลงซอเจ้งจำเรียงเวียงวังเขาเปรียบเทียบสัตว์ แข่งกัน หนึ่งเอาคะแนน สองเอารางวัล โดยที่เราไม่รู้ว่าเป็นกระบวนการทางภาษา ไม่รู้เลยฮะ ต่อมาเราก็เรียนไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อย เราก็เรียนฮะ เราก็เรียนเรื่อง พระรักโดนหกโมคศักดิ์บัดนั้นเอามีบัดนั้น พระยาพิเภกยักษ์ศรี เห็นพระองค์ทรงโศกโศกี อสุรีกราบลงกับบาทา ก่อนอะไรเนี่ย ถ้าบัดนั้นกับเมื่อนั้นแล้วก็ โขนละ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้จะมีทำนองในภายหน้า ก็เรียนเรียนกันมา เขียนหนังสือก็เหมือนกันอ่ะแทนที่จะเขียนธรรมดาเขาบอกเขาก็มาเขาก็มีรูปให้ แล้วก็ท่องกันก่อนนะ เขียนลายมือมีหลักรู้จักนั่งตัวต้องตั้งตรงแนบถูกแบบอย่าง สองบรรทัด ไอ้คนต่อมาก็บรรทัดที่สามสี่ก็เสียงต่ำ จับดินสอปากกาถูกท่าทาง สมุดวางพรางเพ่งพรางเพ่งแล้วเล็งแล สูงสองต่ำสอง แล้วก็ ไอ้แถวต่อไปค่อยเขียนไปให้งามตามส่วนสัตว์ ช่องไฟจัดบรรทกะระยะแน่ สระรือเครื่องหมายไม่ย้ายแปร ตั้งใจแน่เป็นระเบียบเรียบร้อยเอ่ยถ้าลงเอ่ยแล้วสบาย ลงเอยลงแฮลงแลนะฮะ แปลว่าจบ หรือแฮ จบแล้ว จะเรียกว่าสบายแฮแปลว่าจบแล้ว เราไม่รู้ภาษา แล้วก็ระดับสูงขึ้นมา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  ก็ต้องมาท่องสิท่าน สังทองสังทองก็เรียนมาเรียนกระจิกกระจ้อยกระจิกกระจ้อยกระจิบกระจ้อย เทพบุตรจุติลงมาเกิดอะไรเนี่ยกำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลายบุญญาธิการนั้นมากมายจะล้ำเลิศเพลิดพรายเมื่อปลายมือจะตกน้ำหรือก็ไม่ไหลตกในกองคูณไม่สูญชื่อ จะได้ผ่านบ้านเมืองเรื่องลืออึงอื้อดินฟ้าบาดาล ต่อมาก็มีการละเล่นมีมีโขนหนังลิเกลำตัด แล้วก็มีเพลงเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิต ท่านทั้งหลาย ล้วนแต่เป็นวาจาสุภาษิตทั้งนั้นเรียกกระบวนภาษาซึ่งเป็นสุภาษิต ต่อมาก็มีการแต่งโคลงฉันกาบกลอน นี่สูงขึ้นไปอีก แล้วก็แบ่ง วิธีการใช้กับคน จะนั้นมาเรียนเรียนเนี่ยกาบเฮเรือเนี่ยใช่ไหมฮะ เอากาบหอกอะไร กาบเฮเรือเนี่ย อาตมาก็เรียนกาบเฮเรือ อาจารย์ พระอาจารย์สมภพท่านสอนต่อมาก็ไปอยู่ต่างประเทศเป็นพระครูศรีอะไรท่านจากไปแล้ว กาบเฮเรือ ท่านก็หัดให้อ่านอ่านกับร้องไม่เหมือนกันท่านร้องให้ฟังด้วย คือภาษามีทำนองด้วย และกาบเฮเรือก็เป็นที่เขาไม่เฮกันเนี่ย เรือสารพัดชนิดเราก็ต่อมาท่านก็ให้ดูรูปเรือ เราไม่รู้เลยว่าไอ้ตอนที่เราเรียนนะ แล้วท่านก็บี้คะแนนเข้าไปเพิ่มคะแนนให้บี้คะแนนเข้าไปมหัด ขนาดเป็นเลขานุการเจ้าคณะภาคนะท่านนะ เรียน เอ บี ซี ตัวแรกเนี่ยอายุยี่สิบสองนะอาตมา รูปรูปโค้งที่สุดคือสี่สิบแปด สี่สิบเก้าเราเริ่มต้นช้า เราเริ่มต้นช้า แต่สุดท้ายแล้ว เมื่อวิเคราะห์กันโอ้นี่เป็นการฝึกวาจาสุภาษิต ที่ว่าคำสุภาษิตสุภาษิตคำกรอนสุภาษิตคำโคลง นั่นแหละ ด่าด่าเจ็บท่าน ชมชมหวาน มันมีกระบวนการของมัน นักเพลงทุกเพลงต้องเรียนวาจาสุภาษิตกระบวนการเพลงแล้วก็แต่งเอง เมื่อแต่งเป็นทำนองเสร็จแล้วนะฮะ บางคนแต่งเป็นคำร้องทำนองบางทีเราจะอาจจะได้ วาจาสุภาษิตใหม่ๆก็ได้ เพลงแต่ละเพลงเนี่ยท่านถึงไม่อาจจะต่อว่าผู้หญิงผู้ชายอกหักรักไม่สมปองรักไม่สมหวังมันเป็นวาจาสุภาษิตทั้งนั้น เมื่อคิดถึงภาษาที่เราชอบอย่างอย่างหนึ่ง จงฝึกวาจาสุภาษิตและเวลาพูดไม่เหมือนใครเนี่ย มันน่าฟังนะท่านนะ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเหมือนกันไม่น่าฟังหรอก ญาติโยมฟังอาตมาเนี่ยเอ๊ะทำไมมัน ท่านมันคล้องจองกันพระโทษท่าน เอ่อพอจะผูกได้เนี่ยนะต้องเอาความจริงมาผูกนะฝึกวาจาสุภาษิตผูกมิตรสัมพันธ์สร้างสรรค์ประโยชน์ คนมันต้องเรียนมา แล้วถ้าไปเทศโดยไม่มีอะไรฮะ ไม่มีประเด็นไม่มีหัวข้อชนิดท่านจะจำได้อย่างไร อาตมาก็จำไม่ได้เพราะฟังและมันเบื่อมันจำไม่ได้ จึงหันมาใช้วิธีการของพุทธเจ้า หันมาใช้วิธีการแล้วก็มาผูกเป็นละ มาผูกเป็นกระบวนทางภาษา และอ่านและยังไม่ต้องอธิบายก็รู้เรื่องเลย ดังนั้น ในการ แสดงธรรมของพระพุทธเจ้านั้น พระองค์จึงสอนให้ อะไรฮะ ให้ ฝึกวาจาสุภาษิตด้วย ในโอวาทปาติโมกข์ และในที่นั้นก็มีนักภาษาทั้งหลาย ก็จะส่งก็จะแสดงธรรม ต่อกันและกัน พระองค์ไม่ให้เวลาสูญเปล่าประโยชน์ พระพุทธเจ้าก็ไม่สามารถนั่งคุยกับพระได้ สิบสองสิบสามชั่วโมงหรอกท่าน ท่านก็จะจัดตารางของพระองค์ท่านไว้ คิดเยอะๆอย่างนี้อัศจรรย์แต่ว่าเฉพาะเราท่านทั้งหลายลองปรับวาจาของเราซิว่ามันเป็นสุภาษิตไหม มันเป็นสุภาษิตไหมถ้าไม่เป็นสุภาษิต ทั้งสำเนียงก็ไม่เป็นสุภาษิตแล้ว มันเป็นโทษเป็นภัยต่อตัวเอง ถ้าเป็นสุภาษิตเสร็จแล้วพระเจ้าตรัสว่าคนเปล่งวาจางามสำเร็จประโยชน์ จะลงท้ายด้วยคำว่าแบบที่ท่านฟังเทศว่าสาธุแปลว่างามในเบื้องต้น งามทั้งเนื้อหาในท่อนกลางและงามทั้งบทสรุป จึงขอเงื่อนงดเลื่อนลดคัมภีร์เทศมาเท่านี้พอสมประสงค์ขอบุญฟังเทศตามเจตจำนง จงได้เสริมส่งให้วัฒนาอายุยืนยาวอยู่ราวๆร้อยจะมากจะน้อยตามปรารถนาทรัพย์สินเงินทองไหลนองเนื่องมา เหมือนสายธาราอย่าให้ขาดมือให้มีราศีทุกที่ถิ่นฐานนอกบ้านในบ้านผู้คนนับถือยศศักดิ์โสภณผู้คนเลื่องลือ เกียรติก้องระบือด้วยคุณความดีให้มีพลังพญาช้างสารจิตใจกล้าหาญปานราชสีห์ ผิวผ่องยองใยไร้ฝ้าราคีตลอดชีวิตมีสุขสำราญอำนาจไตรรัตน์พิพัฒน์ผลผล ให้โยมสุขล้นในทุกสถานได้เทศนามาพอประมาณ ขออวสานเอวังก็มีด้วยประการฉนี
คุณผู้ชมคะ การมีวาจาที่ดีงามย่อมส่งผลที่ดีและเป็นประโยชน์กับตัวเองและคนรอบข้างนะคะ แต่การจะมีวาจาที่ดีนั้นจะต้องมีการฝึกฝนลองปรับวาจาของเราให้เป็นวาจาที่งดงามค่ะ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ สิ่งเหล่านี้คือการฝึกวาจาสุภาษิตนั่นเองนะคะ วันนี้เวลาของรายการธรรมรสธรรมรัฐหมดลงแล้วค่ะ ดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์รวมทั้งทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ